ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ไร่ทุ่งทานตะวันนะครับวิชาญนะฮะหนองหอยนะครับอยู่ก่อนถึงอ่างเก็บน้ำซับเหล็กจังหวัดลพบุรีนะครับเลี้ยวเข้ามานะฮะจะมีป้ายบอกนะครับตอนนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยทุ่งทานตะวันที่ลพบุรีหลายๆแปลงนะกำลังเบ่งบานสวยงามนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะไป ชมทริปลงปลาร่วมทำบุญนะครับวันอาทิตย์นี้จัดทริปนะครับ มอบมอบของให้บ้านพักคนชราจังหวัดลพบุรีนะครับก็แวะมาเที่ยวตรงนี้นะฮะประชาสัมพันธ์ให้นะครับก็ ทางไร่นะครับก็เก็บค่าเข้าช่วยเหลือทางไร่คนละยี่สิบบาทนะครับเข้ามาถ่ายรูป ได้หมดนะครับตอนนี้สวยๆเลยนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไร่วิชานะครับหนองหอยนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยวเราชมความสวยงามของทุ่งทานตะวันด้านล่างแล้วก็ภาพมุมสูงกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าสถานสงเคราะห์บ้านพักคนชราจังหวัดลพบุรีนะครับก็ทริปวันอาทิตย์ที่เราจะจัดนี้นะสิบสามนี้นะครับค่าคันของลูกค้าเราจะนำมาซื้อของมามอบให้กับทางบ้านพักคนชราทั้งหมดนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญกับนานาทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยว ส่วนรายละเอียดนะครับเดี๋ยวติดตามชมวันมอบของให้อีกทีนึงนะฮะวันที่สิบเก้านะครับก็ข้างในนี้มี คนชราทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าคนนะครับเดี๋ยวยังไงผมลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเป็นการจัดทริปพิเศษนะครับบ่อกระพงเฮงๆจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดนะครับธันวานะฮะ ซึ่งวันอาทิตย์ที่สิบสามนะฮะผมจะจัดทริปพิเศษนะครับให้นานานะครับรับสามสิบห้าท่านนะครับตอนนี้สมาชิกเต็มแล้วนะครับก็ วันนี้นะฮะ ผมจะออกค่าใช้จ่ายนะครับลงปลาให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับเกือบ สามหมื่น บาทนะครับเป็นปลาทั้งหมดสองร้อยตัวนะครับเป็นปลาไซส์ แปดเก้า ขีดนะครับเพราะว่าตอนนี้ปลาไซส์โลกว่าไม่มีนะฮะ ของผมนะฮะสองร้อยตัวนะครับแล้วก็ทางน้าอมที่ลงปลานะครับช่วยมาอีกห้าสิบตัวนะฮะวันนี้เราจะลงปลาใหม่ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบตัวนะครับซึ่งอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะลดลงปลามาถึงนะครับช่วงเช้าเนี่ย ผมจะลงเกลือนะครับพ่นเกลือนะครับบ่อทั้งหมดหนึ่งไร่นะฮะเรื่องระบบน้ำระบบปลาเราดูแลให้ทุกครั้งนะครับทริปที่เราจะจัดนะฮะวันที่อาทิตย์ที่สิบสามนี้นะครับสามสิบห้าท่านนะฮะเงินนะนะทุกท่านนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเราไม่ได้มาหักค่าใช้จ่ายทุนลงปลาทั้งหมดไม่มีหักนะครับเงินนะนะลูกค้าช่วงเช้านะฮะก่อนตกนะครับเราจะให้นานาลูกค้านะครับอนุโมทนาบุญนะครับ เงินทั้งหมดเราจะนำไปซื้อของมอบให้บ้านพักคนชรานะครับจังหวัดลพบุรีนะฮะ เดี๋ยววัน ไหนนะครับผมจะแจ้งทำคลิปลงให้ชมอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนปีใหม่นี้นะครับที่บ้านพักคนชราจังหวัดลพบุรีนะซึ่งมีคนชราทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าคนนะครับแล้วก็ ของใช้ที่ใช้เยอะประจำวันนะครับก็จะมีข้าวสารนะครับแล้วก็แพมเพิร์สนะครับเราก็จะนำเงินส่วนนี้ของลูกค้าทั้งหมดนะฮะ ซื้อข้าวสารซื้อแพมเพิร์สนะครับไปมอบให้กับบ้านพักคนชราที่จังหวัดลพบุรีกันนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมนะฮะแล้วก็บ่อกะพงแห่งนี้นะครับนานาหลากหลายสถานที่หลากหลายจังหวัดนะครับก็ร่วมทำบุญกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดปลาเหลือพอเก็บตกได้เดี๋ยวเราก็จะเปิดเก็บตกอีกหนึ่งรอบแล้วก็รับสมาชิกไม่ซ้ำคนเดิมนะครับนำเงินไปบริจาคที่ สถานที่ดูแลเด็กนะครับคนพิการซ้ำซ้อนนะครับเดี๋ยวเราดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะให้ให้จบทริปนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอบสองเราจะ จัด นัดวันไปมอบให้ยังไงเดี๋ยวรอรายละเอียดกับผมนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะตามชมรายละเอียดนะครับตั้งแต่ลงปลานะครับแล้วก็ภาพมุมสูงนะครับรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวทำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับกับทริปพิเศษลงปลาใหม่นะฮะเงินทั้งหมดของผมนะฮะ ออกให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับเงินลูกค้าก็นำไปทำบุญทั้งหมดนะครับโอเคครับเดี๋ยวตามชมบรรยากาศ ทั้งหมดกันครับ อ่าครับตอนนี้นะครับบรรยากาศ เตรียมลงปลานะครับทริปทำบุญนะก็ของทั้งหมดนะครับซื้อไปมอบให้บ้านพักคนชรานะครับวันที่สิบเก้าส่วนทริปจัดวันที่ที่สิบสามนี้นะอ่าวันนี้ปลาจากทางบ่อนะครับก็ทั้งหมดสองร้อยตัวนะแล้วก็ของน้าอมอีกห้าสิบเอ็ดตัวนะครับช่วยร่วมด้วยนะครับในการทำบุญนะ อ่าเอา เอาผมขอดูไซส์ปลาหน่อยครับ สักตัวหนึ่งนะช่วงนี้ปลา
ผมไม่ใจที่สองตัวต่อ
นี่นะ
ตัวใหญ่นะฮะ สองตัว
นี่นะครับ
ครับ ประมาณนี้
นี่นะประมาณไซส์แปดเก้าขีดนะครับเราได้จำนวนตัวที่เยอะนะครับ โอเคทริปนี้
เอาเลยนะ
อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มลงเลยนะฮะ
มาแล้วสองฮะ
สองตัวแล้วนะ
สี่ห้า เก้า สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตัว
อ่ะถังแรกนะครับ
ยี่สิบแปด
ให้เดี๋ยวกดถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายที่รางอ่ะ ถังที่สองนะครับ
สองสามสี่ห้า แปดเก้า สองสามสี่ห้าหก
ด้วย
สิบเจ็ด
ถ่ายด้วย
แปดตัว
โอเคถังที่สองนะครับ
แปด
เมื่อกี้ไหมสั่งมายี่สิบ
อ่าถังผมเลยถังบุญเนี่ย
ของน้าอมสองถังแรกของน้าอมนะช่วยมาอีกห้าสิบตัวนะครับ วันนี้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเอ็ดตัวนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดเก้าสิบ สาม ห้า หกเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เอ็ดสองยี่สิบสาม
อ่า ถังที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันต่อนะครับ เดี๋ยวลงปลาเสร็จเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดลงเกลือทางหน้าเพจนะครับทางหน้าเพจผมไม่ได้ไลฟ์สด ตอนลงปลานะเพราะว่าต้องใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายทำนะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้า
ถ่ายไปด้วยถ่ายมาถ่ายมา อ่า วิสี่นะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด แปดตัว
โอเคครับ
นะได้ทั้งปลาได้ทั้งทุนนะรอบนี้
<laughs>
ยี่สิบแปดตัวนะไม่ใช่ยี่สิบแปด
ครับ
แปด สองสามสี่ห้า หกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบแปดตัว นะแข็งแรงครับ
ครับปลาไซส์สวย ตัวสวยไซส์ไม่ไม่ถือว่าเล็กนะนะโอม ไซส์สวยมาก แต่ช่วงนี้ปลา
เยอะด้วยฮะ
ฮะ
จำนวนตัวมันเยอะมาก
จำนวนตัวเยอะด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม นะดูในถังดีกว่า ถามนะถ้าบอมลองลองลอง ลองส่องดูนะ
ฮะ
ในถังตัวมัน
อ๋อเดี๋ยวดูใน
มันไม่เล็กนะ
เดี๋ยวดูในถังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมชัดไหม
ได้ได้ได้นะอมอยู่เฉยครับ หันหันหันเบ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 นถังตรงนี้หน่อยนี่นะครับ นี่นะตัวสวยเลยเพลงเอากล้องมาถ่ายตรงนี้ที่นม ก็สองรูปอ่ะจ่อไปในถังอ่ะ
ต้มผัดแกงทอดนะฮะไป
ก็ทริปนี้เงินค่าคันนะนะนะครับรวมไปซื้อของให้บ้านพักคนชราทั้งหมดนะครับ เราไม่มีไม่หักค่าใช้จ่ายในทุนลงปลานะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตัว
โอเคครับ ของปีที่แล้วก็วัดพระบาทน้ำพุนะครับปีนี้ ก็ซื้อของไปให้บ้านพักคนชรานะถือว่าร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ประมาณนี้ใช้เสมอเสมอกัน
นี่นะฮะ
นะฮะ
โอเคครับเราปล่อยเลย โอเค
สอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสาม สิบสี่สิบห้าหกเจ็ด แปดตัว
สิบแปดตัว โทรศัพท์ อ่าถังต่อไปนะครับ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
นี่ไซส์สวยนะครับไม่เล็กนะฮะ
สอง สิบสาม
โลกว่าช่วงนี้หาปลาไม่ได้เลยนะครับตอนนี้แปดเก้าขีดก็ต้องยอมนะเพราะว่าจำนวนตัว ได้เยอะหน่อยนะครับเยอะกว่านะฮะ โอเคนี่สองร้อยห้าสิบเอ็ดตัวนะครับวันนี้นะโอมช่วยด้วยนะ ห้าสิบตัวนะครับ อ่ะถังต่อไปนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตัว
นี่นะครับถังทั้งหมดนะฮะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็เฮงเป็นคนจดยอดนะฮะยอดปลานะครับนับทุกถังนะ
สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้าตัว
ฝากทริปวันที่สามสิบเอ็ดไว้ด้วยนะครับรับสามสิบห้าท่านนะฮะปลาก็น่าจะเป็นเกณฑ์นี้นะครับแปดเก้าขีดก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยตัวนะครับเพราะว่าปลาไซโลช่วงนี้จะขาดนะ
เก้า
ตอนนี้เหลืออีกสิบกว่าที่สุดท้ายนะครับส่งท้ายปีเก่านะฮะสามสิบเอ็ดธันวานะครับรับ สามสิบห้าท่านนะครับท่านใดที่ว่างก็ทักมาจองได้นะครับจ่ายเงินตอนเช้าทีเดียวนะ
สิบสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อ่าถังสุดท้ายนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศนะครับ ต่อต่อไปกันนะฮะ
เอาไว้ถ่ายรูปไหม
ครับเราถ่ายเลย